สวัสดีครับ วันนี้ช่องเหน่อพาเที่ยวนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เที่ยวไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะครับ ก็ คิดถึงทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดติดตามกันอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะครับ แต่จะพาไป เรียนรู้การเทรดบิตคอยน์นะครับบิตคอยน์มันคืออะไรทำเงินได้อย่างไรนะครับ ในขณะที่เราอยู่บ้าน เราไปทำอะไรก็ได้นะครับ เราก็สามารถหาเงินได้ตลอดเวลานะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า หลังจากนี้เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ซึ่งอีกช่องทางทำเงินของเราก็คือ ผมก็เลยหันมาศึกษาในเรื่องการเทรดบิตคอยน์นะครับ ก็เป็นของระบบบล็อกเชนนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า วิธีนี้มันสามารถทำเงินได้ แล้วก็ทำให้อนาคตของเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น อนาคตที่เราสามารถหาเงินอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ เราสามารถหาได้ตลอดเวลานะครับ เงินมันก็จะมีตลอดเวลา เราสามารถเทรดเป็นรายวัน รายเดือน รายนาที หรือรายปีก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่ความสะดวก ความดีของ Bitcoin ก็คือ มันสามารถทำเงินให้เราได้อย่างจริงนะครับ แต่ว่าข้อเสียของ Bitcoin ก็คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้ ก็มีในช่วงที่ขึ้นสุด อาจจะลงสุดด้วยเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะทำให้ ขาดทุนได้นะครับ ในขณะที่อาจจะยังไม่มีความรู้หรือกำลังศึกษานะครับ หลังจากนี้ไปก็ผมจะหาคลิปหาแนวทางหาเหรียญดีๆ มาแนะนำในตัวที่ผมเล่นอยู่ หรือที่ผมถืออยู่ในมือเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ Bitcoin ผมก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆ หรือพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็ไม่ได้เที่ยวแต่เรามาหาเงินกันดีกว่า ขอบคุณครับ